ค่ะ
เมื่อเรานำเอาเซลล์มะเร็งเต้านมชนิดรุนแรงที่มีการแสดงออกของโมเลกุล PD-L1 บนผิวเซลล์เนี่ยนะครับ แล้วก็ T เซลล์เนี่ยมันไม่สามารถไปทำลายได้ พอเราเอาเซลล์มะเร็งที่มี PD-L1 อยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่เซซามินนะฮะไม่ว่าจะเป็นเซซามินละลายน้ำหรือเซซามินที่อยู่ในงาเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยเราพบว่าเราไปลดปริมาณของ PD-L1 แล้วเนี่ย T เซลล์เพชฌฆาตเนี่ยเราแสดงให้เห็นเป็นครั้งแรกของโลกนะครับว่า T เซลล์เพชฌฆาตเนี่ยสามารถไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง ให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเกิดกระบวนการอะพอปโตซิสมากขึ้นตายมากขึ้น และหลุดออกจาก จานเลี้ยงเซลล์ได้ มากกว่าที่ไม่มีการใช้เซซามิน อันนี้ก็เป็นการยืนยันทางห้องปฏิบัติการ นอกจากนั้นนะครับเรายังได้ทำการศึกษาวิจัยในหนูทดลองนะฮะโดยความร่วมมือกับอาจารย์ดร.ลวิวรรณนะครับที่ภาควิชาชีวเคมีนี่เองนะครับเราได้พิสูจน์แล้วว่าสารสกัดเซซามินและสารสกัดเฮสเปอริดีนนะฮะช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดมะเร็งตับ ซึ่งจะรายงานผลสุดท้ายนะครับ เร็วๆนี้นะฮะเรากำลังมีข้อสรุปและกำลังเขียนผลงานวิจัยสุดท้ายให้พวกเราได้ทราบกันในเร็วๆวันนี้